เดี๋ยวกูถามก่อน มาหลายคนหักไหมเนี่ย
ไม่หักครับผมรับน้ำหนักได้รับน้ำหนักได้
นะ
นี่นะครับทนายแคท
ให้พี่ไปอุ้มไหม
ทุกคนขึ้นมาอยู่บนระเบียงกันหมดครับ
ให้พี่ไปอุ้มไหม
ก็กลัวว่ามันจะหักก็ว่ากำลังนึกอยู่ไงกำลังจะหักไหมเนี่ยนะนะครับ อย่าดูทนายสมเกียรติเพลิน อย่าดูชิดเพลิน
ดูช่องดัมมี่ด้วยครับ
อย่าลืมนะครับ เอ้ยกลับข้าง อย่าลืมอุดหนุนด้วยนะครับ วันนี้บอสมานั่งบัญชาการอยู่ข้างล่าง เนาะ
คุณคนึงนิดบอกว่าดีใจได้พบทนายสมเกียรติและคุณดัมมี่คนเก่งค่ะ
พี่น้อง พี่น้อง ของดีมาถึงท่านแล้วครับพี่น้องนี่ลูทินแซดซินิเฟกโอเคเคลียร์พี่น้อง
ขอบคุณครับ
ข้างหลังคืออะไร
เฮ้ยตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ที่ของเรามันมีอ่าสเปคแอร์ขายด้วยนะครับ
พี่ยูโกะบอกว่าตามมาแล้วป้านิช
เออ ใช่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 
มีมีสเปคแอร์ขายด้วยนะครับใครสนใจก็สั่งที่บายบ้างมีได้ครับ
คุณเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับ
ที่นี่ดีอย่างหนึ่งคืออะไรไหมครับ เสียงดังเท่าไหร่ก็ได้
คุณชนันรัตน์บอกว่าสวัสดีค่ะ
ไม่ ไม่มีใครด่า ตอนไลฟ์สดในโรงแรมต้องเบาๆ เงียบๆแต่
กลัวห้องข้างๆครับ
อ๋อพี่นิชคุณมาแล้วครับสวัสดีครับ
โอ้ไม่ได้ครับ นะ กดให้ทุกครั้งขอบคุณคุณอาไกนะครับขอบคุณนะครับคุณอ้อยตี้
ใส่ใส่กุญแจทำไง
เออ
นะครับ
กดแช่กดแช่
นี่คุณเนี่ย
นะ
กดที่
กดเหรอ
เออภรรยาปักหมุดด้วยภรรยา
เฮ้ยกดแล้วก็ปล่อยดิ ว่าผู้ดูแลนี่ไง
เยอะมาเลยครับ
เปิดท้ายรถหน่อยดำแจ้วปักหมุดด้วยแจ้วอ่าภรรยาปักหมุดแล้วนะครับ สนใจสั่งซื้อได้ผ่านทางแอดมิน
เปิดเปิดให้พี่อ้อมเลยขายนะขายนะ
นะฮะ
ขายนะ
ของภรรยามาด้วย น้องภูพานมา
มาด้วยครับมาครับ
น้องภูพานมาไหมครับ
ไม่ได้มาลูกไม่ได้มาลูกพ่อบ้านนะครับ
อ๋อ
วันนี้ภรรยาต้องมาเองนะเห็นบอกว่าคุณอ้อมมานะครับ
อ้าวพี่กดตัวไหนอะเปิดท้ายอะ
ทุกท่านครับวันนี้รู้สึกว่าจะมีข่าวดีหลาย
ตัวท้ายต้อง
ๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณนายโพธิด้วย
ต้องเปิดข้างใน
อ๋อต้องไปเปิดข้างใน
เรื่องคุณนายโพธิต้องขอบคุณน้องเขาจริง ๆ นะ ถ้ามาคุยกันลอมตอมกัน แล้วตกลงกันได้ด้วยดี โอเค อันนี้พี่ทนายยินดีด้วยนะครับ ได้ยินข่าวแว่วๆจากคุณนายตอนนั้นลงไว้ว่าจะมีโอกาสได้คุยกันอีกที
สวัสดีครับพี่
เห็นบอกวันนี้จะเดินทางมาคุยกันใช่ไหม
พี่มัตซีหรือ
ใช่ครับ
คุยต่อหน้าลุงพลใช่ไหม
เปล่าครับอ่านอ่าน
ครับ
โอเคปล่อยลุงพลจัดการไปเลยนะครับนะคู่กรณีที่มีความไม่เข้าใจกัน
ว่ามัตซีหรือเปล่าครับ คุณวีโวบอกว่ากดให้แล้ว ขอบคุณครับ
นะฮะก็หวังว่าคงจะไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะทุกท่านนะนะครับฝนตกฟ้าร้องไงก็ตามขอให้น้องเขาเดินทางมาอย่ากลัว
มาแล้วค่ะป้านิด คุณตาลีน่ามากดให้ค่ะ
นะครับอย่ากลัว แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็ซื้อหมูพี่ซื้อหมูไว้
อ๋อผมจำได้แล้วคุณ
ของป้ามสายกำลังย่างครับ
คุณตาลีน่า
อ่า ผมซื้อหมูไว้โลครึ่ง
แต่ก่อน แต่ก่อนผมอ่านชื่อผิดนะครับ
ตามเปิดอันไหนเนี่ย
ผมอ่านนาตาลีครับ
อ่า เดี๋ยว ดำดำดำเปิดให้เขาหน่อย
เปิดอันไหน
อ่ะล่างล่าง
งัดอะตรงตรงฝาน้ำมันอ่ะ
นะ
ว่าตรงเดียวกันเลยว่า
เออนั่นแหละ
อ่า
นะครับ
ผมก็นึกว่าเปิดฝาน้ำมัน
อุ้ยตายหาเดี๋ยว อ่า สวัสดีพี่วันเพ็ญนะครับ คุณยายหอมคุณนงนภัสนะครับ คุณเน
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
คุณนวลนะครับ ทุกท่านครับ อาจจะแปลกหน่อยทนายสมเกียรติมาไลฟ์ตอนเช้า ซึ่งไม่ค่อยได้มาไลฟ์ตอนเช้าเท่าไหร่นะครับ แต่เบอร์วันนี้พี่อ้อมเนี่ยปลุกผมตั้งแต่ตีสี่กว่า
คุณบัวทองหนีมาจากช่องทนายค่ะ
พี่อ้อมปลุกผมตั้งแต่ตีสี่กว่า บอกว่า
หมูหอมหอมย่างหมูเนี่ย
อ่ากลิ่นหอมหมูมาแล้วครับเนาะ
คุณนิชคุณบอกว่าขออภัยค่ะ
นะครับ
มาช้าติดฝนค่ะไม่เป็นไรครับ
แล้วก็ บอกจะเดินทางมาดูทะเลหมอกทุกท่านครับ เดี๋ยวพอฝนหยุดได้เห็นทะเลหมอกแน่นอน
พี่ยุกิบอกว่าคุณดัมมี่อย่าลืมให้ท่านทนายเก็บหน่อไม้ในกอด้วยนะคะครับ
นะครับได้เห็นทะเลหมอกแน่นอนครับ
ใช่
อ่า
หน่อไม้เนี่ยบางทีมันมันยังไม่โผล่ก็มีนะครับ เดี๋ยวจะขุดนะครับ
นี่ครับพี่ดัมมี่นะครับ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ
พัชรีพัชรี
เพียงแต่ว่า จริงๆ ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ตอนเช้าก็เลยไม่ไม่มีประเด็นเท่าไหร่แล้วก็
แวะมาให้กำลังใจแอดดัมมี่ค่ะขอบคุณครับ พี่จันหอมแชร์ให้ละนาพี่ดัมมี่ขอบคุณครับพี่จันหอม
อะไร คุณทนายผอมลงครับผม ก็นี่เริ่มจะเจ้าเนื้อขึ้นมาอีกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องมีการออกกำลังกายสักนิดนึง
อ๋อคุณมักซีนะครับผมอ่านไม่ ไม่ไม่ผิดนะครับ อ่านว่ามักซีนะครับ
นี่ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำพูดตรงท้องอืดนะวันนี้คุณอ้อมมีอาหารเช้า
พี่ยูโกะบอกว่าพี่ดัมมี่
ใจเอ็มเดี๋ยวไปกินเนอะ
ครับผม
ป้านิดมาแล้วครับ
เนาะ เออคุณดัมมี่ดังมากครับ ไม่ต้องเป็นไรครับ ปล่อยเขาดังไป
คุณสิริพร
นะ
ส่งหัวใจมานะครับ ขอบคุณครับ
อย่าไป อย่าไปพูดอะไรดัมมี่เขาดังอยู่แล้ว อ่า ดูสดชื่นสดชื่นจริงๆทุกท่านครับ
สวัสดีคุณอำไพนะครับสวัสดีตอนเช้าครับ
อากาศเย็นสบาย
คุณลีน่าชาแนลนะครับสวัสดีครับ
เจอเพื่อนพ้องน้องพี่ ได้กินข้าว ทนายลดกี่โลเจ็ดกิโลกว่า
อย่าลืมติดตามช่องลีน่าชาแนลด้วยนะครับ
เจ็ดโลกว่าครับเจ็ดโลกว่านะครับเจ็ดกิโลกว่าครับ บนนี้ยังไม่ดังเท่าไหร่นะครับ ถ้าลงไปข้างล่างจะดังกว่านะครับ
น่าจะเต็มแล้วครับข้างล่าง
อ่า เห็นว่าทนายแคทมาแล้วกับพี่หลวงมาไกลมาแล้วนะครับ เห็นว่าจะลำเนาะ
พี่ประเสริฐนะครับ บอกว่าพี่จันหอมชาแนล
จะทำไงฝนตกก็ลำกลางสายฝนซะเลย
มากดให้อีกเครื่องละเนอร์ครับ
นะ
ขอบคุณครับ
อ่า เดี๋ยวจะจามอากาศเย็นเนอะโอ้โหเย็นครับเย็นหน้าเลยครับเนี่ยโอ้โหเมื่อวานไปฉีดวัคซีนแล้วนะครับพยาบาลที่โรงพยาบาลเรียกลุง
อยู่เย็นปากแปร
โอ้โหอายมากๆเรียกลุง เรารู้ตัวว่าเราแก่แล้ว
อ๋อมีตระกูลปากแปรด้วยอยู่เย็นปากแปร
เอาเยอะแล้วครับ เยอะ
ครับ
เยอะ
ก็ไม่ไม่ไม่มีผลข้างเคียงครับ
กดให้แล้วค่ะจากชิ
ฉีดยาไม่มีผลข้างเคียง
ไม่ไม่ไม่ไข้เลยใช่ไหมครับ
นะ
มีไข้ไหมครับท่านโอ้สุดยอดมาก
ไม่มี ไม่มีเลย
อาอ๋อยสตอรี่
แต่ภรรยาบ่นเนื้อบ่นตัวนิดนึง
สวัสดีครับ
แต่ผมไม่เป็นไร แต่ว่าผมผมร่างกายแข็งแรงอยู่นะครับ
คุณมะลิ
ช่องชิดเบอร์ทำไงเดียมันเบอร์ทำไงสัญญาณมั้ง
สวัสดีครับ
น่าจะเป็นที่สัญญาณ ของคุณอิสระ
รู้สึกว่าคุณอิสระอารมณ์ศิลป์มาแล้วนะครับ
ผมบิ๊ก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 
ดีผมผมเก็บกล้องเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกฝนเอ้ยเอ็มเอ็มเอาเข้าไปในขาตั้งเดี๋ยวมันจะโดนฝนมานี่นี่ได้อยู่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์เจ๊ง
ฝนฝน
ที่
ไปไหนมาปี้ไป
ที่แรกนะครับ
รับพี่หลวงแหละ
ครับผม
ผมเจอเขาสองคนผมคิดว่าเขาเป็นคนเดียวกัน มองอยู่
เหรอเหมือนกันขนาดนั้นนะ
มันคล้ายๆกัน
ได้ป่ะ
คล้ายๆคล้าย
แต่กะ
คล้ายๆกันผมดูมองไปเอ้ย
เป็นพี่เป็นน้องกันแหละ
ไปพยาบาลเรียกลุง ลุงมาทางนี้ผมเหี่ยวเลย จากจากฮึ่งเหิมไปนี่นะเหี่ยวเลยแขนตกเลยเรียกลุงเออเอาลุงมาตรวจความดันครับนะปกติ
สวัสดีครับคุณสมบัติ
ๆพี่สวัสดีครับ
คุณสมบัติบอกว่าสวยมาก
โอ้ ภรรยามาแล้ว
ครับ
นี่ครับภรรยาของพี่ทนาย
เหมาะครับ
มานี่ก่อนครับมานี่ก่อน
สมเกียรตินะครับ
เดี๋ยวทุกท่านจะหาว่าผมมาคนเดียว มาด้วยครับมา
ไหนไหน
มา
ใคร
ภรรยามาด้วยครับภรรยามาด้วย
อ๋อสวัสดีครับผม
ภรรยา
ภรรยา
ผมไม่
มาด้วย
คุณทนายสมเกียรตินะครับ
เห็น
อ่าคุณอิสระ
คุณแจ้วครับ
ภรรยามาด้วยครับนะ
พี่แจ๋วพี่แจ๋ว
งั้น งั้น
เอาเก้าอี้ดำเลย
งั้นผมขออนุญาตเอ่อหันกล้องมาทางพี่ทนายหน่อยนะครับ
ได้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 เอาเลยครับ แต่เก้าอี้มันไม่ไม่พอ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
คือผมกลัวอย่างเดียวว่าถล่มไหม
ไม่หรอก
คือ คือถามไปชิดว่าถล่มไหม
เรากำลังลดน้ำหนักอยู่
จ้างพงมาจ้างพงมา
เดี๋ยวต้องมาทางนี้
จ้างพงมา
ขึ้นมาอะไรนี่ขึ้นมาอะไรนี่ โอ
ถล่มแน่นอนดูท่าทางจะถล่ม
้
เกาะคานไว้ครับเกาะคานไว้
พี่โสพลบอกว่ากดให้แล้ว
แน่นอนถล่ม
เดี๋ยว
ขอบคุณ
แน่นอน
เกาะคานไว้
ครับคุณโสพล
ช่วยกรุณาถามช่างก่อนว่าคนขึ้นมาได้กี่คน
สวัสดีครับ
นะฮะ
โอ้โหเป็นคนเป็นคนทำใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ ทุกคนรวมตัวขึ้นมาบนชั้นลอย
ไม่ครับ
พี่ยูกิบอกว่าช่วยกันดัน
เดี๋ยวนะ
โอ้ยมัน
ช่องดัมมี่กันนะคะ
ได้มั้ยนี่
ถล่มลงไปแล้ว ขอบคุณหกพันนะครับ
อ่า
ตอนนี้ได้ห้าพันห้าอยู่นะครับ
เดี๋ยวทุกท่านจะบอกว่าผมมาคนเดียว
อ่า สวัสดีพี่ทนายก็ได้นะ
พี่
แน่แน
ครับ
พี่อิสระอารมณ์ศิลป์มาวันเดียวจะแซงผมนะครับ
่ อย่าลืมนะครับ ภรรยาปักหมุดแล้วนะครับนี่เอ๊ะเรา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 ฟาร์มเหรอ
เนื้อเนื้อมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอรอรอช่วงบ่ายแล้ว
ชิชิโนฟาร์มนะครับชิโนฟาร์ม
อืม
กันเนาะเที่ยงแล้วกันเนาะ
นะ
ซิโนฟาร์มจะไม่ไม่ค่อยมีผลข้างเคียงครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณพัชรีสวัสดีครับ
เออ
ของผมได้ไปสองเข็มแล้วครับ
เดี๋ยวกูถามก่อน
ไฟเซอร์
ของผม
เป็นเบาหวาน
อ่ะพี่
ผสม
ครับ
ไอ้ยชิด
สูตรผสม
เป็นเบาหวานได้ไฟเซอร์
ชิด ห้ามใครขึ้นมาแล้วนะเว้ยกลัวถล่ม
โอ้ย
สวัสดีครับ
ไม่ไหวไม่ไหวลงก่อน
กลัวถล่มไงว่าเพราะว่าโอ้โหแต่ละคนน้ำหนักเกือบร้อยหมด.